สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำต้มส้มปลากระบอก น้ำตาลปี๊บ รากผักชี ขิงซอย ตั้งโอ๋ซอย หอมซอย น้ำมะขามเปียก พริกไทย น้ำปลา ปลากระบอก หอมแดง กะปิ ขั้นแรกนำรากผักชีมาตำกับหอมแดง ใส่กะปิตำให้เข้ากัน หลังจากนั้นนำกะปิที่เราตำไปใส่หม้อ ใส่น้ำมันเล็กน้อย ผัดจนหอม พอหอมได้ที่แล้วเราเติมน้ำลงไป เติมน้ำลงไปแล้วคนๆ ให้เข้ากัน รอจนน้ำเดือดแล้วใส่หอมแดงลงไป ขิงซอยลงไป น้ำตาลปี๊บลงไป ตามด้วยน้ำมะขามเปียก คนๆ จนเดือด เติมเนื้อปลากระบอกลงไป ต้มจนเนื้อปลากระบอกสุกได้ที่ โรยผักชีต้นหอมตั้งโอ๋ลงไป เรียบร้อย